สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินหอยกอลี นี่
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้อง มา ปีใหม่นั่งเอียงๆ โอเคค่ะ นี่เด้อจ้าพี่น้อง มากินหอยเชอรี่นำกันจ้ะ กินเลย นี่จ้าพี่น้อง นี่ กับผักหลายๆ เด้อค่ะ พริกหยวก มาเด้อจ้าพี่น้องมา นั่ง นั่งกิน อ่ะ นั่ง นั่ง เอาเข่าตั้งขึ้นสุดๆ มาเด้อจ้าพี่น้องมา กินนำกันจ้ะ
แม่โต
กินหอยนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ตำใส่บักกอกค่ะพี่น้อง แซ่บๆ มาเด้อค่ะพี่น้อง
แซ่บบักกอก
นี่ใส่บักกอกนำ
ไก่
กอก
ไก่บักกอก กอกเข้าไป
แล้วก็หนวดปลาหมึกยักษ์ด้วยค่ะพี่น้อง
จักจั่น
หนวดปลาหมึกยักษ์ ถ้วยคำใหญ่ๆ อ่ะ
ที่เปลือกไปเลย
อร่อย เอาพริกหยวก พริกหยวกด้วยจ้ะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อ พริกหยวก พริกหยวกกินกับแนวนี้ก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง มันบ่เผ็ดเด้อ ถ้วยเขาคำใหญ่ๆ แซ่บ ก็
น้ำมด น้ำมด
แล้วมาใหม่อ่ะ
เผ็ดได้นี่
ไปเอามาใหม่อ่ะ ลูกไปเอา
แผนน่ะ
มาลูกไปเอาดินะ
แม่ก็บอก
มาเด้อค่ะพี่น้อง กินนำกัน
ปลาหมึกเด้อ
แซ่บๆ ผักหลายๆ ผักแกมหลายๆ แซ่บๆ นำกัน
เนี่ยคือปลาหมึกเป็นแบบนี้
ปลาหมึกยักษ์ แซ่บแฮง แซ่บคักพี่น้องเอ้ย มากินนำกันค่ะ
ข้าวบอย
ปีใหม่กินให้เพื่อนๆ ดูหน่อย
คืออะไร
พริกหยวกอะ
พริกหยวกมันเผ็ด
ไม่เผ็ดค่ะลูก
ไหนกินดูสิ อยากกินนะ
เดี๋ยวแม่
แม่กินน้อยๆ นะ
พริกหยวกแล้วค่ะแม่
อยากกินน้อยๆ กินน้อยๆ กินน้อยๆ ไม่
อืม
เอามาจากแยก
นั่งลงอ่ะ น้องปีใหม่กินพริกหยวกแล้วค่ะพี่น้องเด้อ ไม่เผ็ดเลยค่ะ
เปรี้ยวหรือหวาน
หวานหวาน
หวานจริง
มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกัน
แต่ว่ามันเผ็ดน่ะ
เผ็ดน้ำ
ไปเติมน้ำมาสิ
ซื้อไปหาป้า ป๊าป๊า น้ำให้ลูกหน่อยค่ะ
เติมน้ำ เติมน้ำ
มาเลยค่ะพี่น้องมา คุยบักกอก ครับ แซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง ครับ พริกหยวก ครับ แซ่บๆ นำกัน เอาผักกล้วย สวยเลย ผักหลายๆ ยังบ่เผ็ด เอาคำใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้อง เป็นแบบ กินนำกัน
หมดแล้ว
อืม แซ่บเผ็ดพี่น้อง
นะ
ปลาหมึกแก้เผ็ด
ไหนแก้เผ็ด
ปลาหมึกอะไร
เหรอ ปลาหมึกแก้เผ็ด ปลาหมึกแก้เผ็ด อันนี้ก็แก้เผ็ด
กรอบกรอบ
กรอบทำไม แม่แพ้บ่
โอเค
หนู
กรอบกรอบ
หนูเผ็ดเนาะ
เด็กอาจจะเผ็ดนิดหน่อย แต่ก็ไม่เผ็ดมาก ได้ค่ะพี่น้อง
เผ็ดเนาะ
หอย
หอยทาก หอยทาก
ครับ
หอยทาก
แกล้มผักหลายๆ พี่น้อง แซ่บแฮง
หอยทากหยก
หอยเชอรี่บ้านเฮาเนาะ
มีหอยน้อยบ่
แต่กี้บ่ฮู้กิน มันมากัดเขาเป็นแซ่บๆ
มีหอยน้อยบ่
ซุมื้อนี้เขากินเป็นเบิดอะ หอยเชอรี่เขากินเป็นเบิด ดับแนวเลยพี่น้อง
มีหอยเล็ก
บ่มีแล้วเด้ ท่งไฮ่ท่งนา
โอ้ย นี่เด้ หอยเล็ก
ตัวนี้ซื้อมา เคิ่งกิโล 100 เออ เคิ่งกิโล 50 บาท กิโลหนึ่ง 100 ซุมื้อนี้มันไฮ่นำนาเฮาเบิดแล้ว ดับเบิดแล้ว คนกินหลาย นี่เด้อค่ะพี่น้อง ถ้วย ถ้วยคำ
อยากกินเลยเด้อ
กินนำกันค่ะ อู้ อู้หู เร็วๆ แข่งกันกินบ่ค่ะ แล้วเราก็มากินหอย กินหอยมันเหมือนแซ่บ ซื้อบักกอกเด้อพี่น้อง บักกอกนา แซ่บ เอาเปรี้ยวๆ นิดนึง อำลำใส่กัน
มองหน้าแล้วปากเปรี้ยว
หอย แต่ว่ากินบักกอกเข้าไปมันจะหวาน แบบเป็นรสชาติหวาน
จะได้ผักแบบหวาน
ใส่ผัก ใส่ผัก กินผักมัน
อันนี้น้ำ ให้ประโยชน์ดิ
กินผักหลายๆ เนี่ย เอาน้องนุ่นคือเพื่อน ท่านผู้ชมเพิ่นนั่งบ่เห็น คือปลาหมึก
มาก อะไร
พี่น้อง ปลาหมึก
เอาปลาหมึกไต แล้วก็พับ พับ พับแค่นี้
มันคือเมี่ยงเนาะ บอก
บ่คืออะไร ที่เดียวเด้อ
แซ่บเด้อพี่น้องเนาะ กินนำกัน เฮ้ย มาเมื่อใดอะ โอ้ อันใหญ่ก็สิเบิดแล้ว เหลือบ่กี่ขา
จะแยกต่างหากเหรอ เอาจักบาทครับเนี่ย ขีดละ 10 บาท
ได้หยังกิน หมูกระทะบ่ อ๋อ
กินไหม
รู้จักเอื้อยบ่ หืม กินหยัง กินก้อยบักหอย
แล้วใช่ไหม
หืม
เบิด เบิด เบิด
เบิดแล้วแก้ว เห็นเบิด
ครับ
กินยังไหมเนี่ย อิ่มยัง
ยัง
อิ่มหรือยังอ่ะ เล่นหนังน้องบอก
อิ่มแล้ว
อ๋อ เกลี้ยงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เอาขึ้นมาก่อน
กินนำกัน โอเค
เรามากินหอยเชอรี่ เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ นี่เด้อ
โอ้ จานใหญ่มากๆ เลยค่ะ โอ้ ค่ะ เก่งมากเลย จานใหญ่มากเลยค่ะ ท่านผู้ชม ดูดิ
อันนั้นจานใหญ่ อันนี้จานเล็ก
นี่เด้อค่ะ ก้อยหอยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก้อยหอยใส่บักกอกเด้อค่ะ อ่ะ กินแล้ว เออ
โอเค ตัวไหน
จ้ะ
ตัวที่เรากิน
นี่ค่ะ โอ้ กัดเลยค่ะ กัดเลย
เผ็ด กินแล้วอ่ะ
ฮะ
กินแล้วอ่ะ
เผ็ดบ่ อร่อยไหมคะ
อร่อย
สุดยอดไหม
ก็สุดยอด
มาเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อ มากินก้อยบักหอยนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ก้อยบักหอยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ก้อยบักพริกยักษ์ อุ้ย น้องปีใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่น้องปีใหม่ น่ากินมากๆ เลย
368
นั่งลง ลาพี่น้องก่อน ลาพี่น้องก่อน อ่ะ นั่งลง ลาพี่น้องก่อน โอเค สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืม
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กด
ให้ช่อง
ต้องมิ้นใหม่ตาแดง
ลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย